น่ากลัวไหมไม่เนาะ
อุ้ยธรรมดามากบอกเลย ธรรมดาธรรมดาวันวันนี้พี่ริต้าจะไม่กรีดนะคะทุกคน
แน่ ใจ อย่าเรียก
โอ้โหทำไมเราต้องมาอยู่ข้างหน้าสุดด้วย จะมีอะไรหรือเปล่า มันจะมีอะไรจะแห่มาไหมอะตอนนี้นี่นี่ พี่ไม่รู้เลยไปตรงไหนอะ
ทุบประตูแล้วฆ่า Judy ก่อน
ฆ่า Judy โอ้ยพี่ว่า Judy จะมาฆ่าเราก่อนนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเองทุกคนก็มีที่เห็นอยู่นะคะ ก็มี เอฟ ซี เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แมปวันนี้นะคะ ที่พี่ริต้าจะมาเล่นนะคะ ชื่อแมปว่า Judy นั่นเอง มีเด็กขอมาเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าพี่ริต้าต้องแบบว่าทำใจนิดนึงในการที่จะเข้ามาเล่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้องใจแข็งนิดนึงนะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะพี่ริต้าไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะคะ พี่ริต้านะคะ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ น้องไม้มา
เออเออเออสวัสดีค่ะ มาเองค่ะ ช่อง BonyCatter Zi นะคะ
ค่ะ ก็ไปกดติดตามกันได้นะคะ น้องก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ ก็แคสเกมเหมือนกันเนาะ โอเคไป เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ ไปโหเด็ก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  น้องไม้อยู่ไหนอะหาไม่เจอ
นี่หนูอยู่นี่ พี่อยู่ไหนหนูหาพี่ไม่เจอ
พี่เดินมาแล้วอะ
พี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหนอะ พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่
นี่นี่นี่อันอันอันที่มันสิบคน
ไหนมีสิบคนด้วยเหรอ
มีมีสิบคน
เอาเข้า
อยู่ไหนเนี่ย
เข้ามาเอาพี่เข้ามาพี่เข้ามา
เข้ามา
พี่เข้ามาแล้ว
น้องเข้ามาแล้วใช่ปะ
เออ ใช่แล้วนี่หนูอยู่หลังพี่นี่
โอเคโอเค อันนี้คือเราต้องรออะไรอะ
รอรอเขาไว้นั่นนะคะรอรอวิแบบไม่รู้สิ มันจะมีวิของมันอยู่อะฮะ
อุ้ยนี่ไง มาแล้ว ไม่น่ากลัวเนาะ
ไม่รับปาก
<laughs> เราจะให้น้องไมค์นำเลยนะคะ
อย่าไว้ใจเลยหนูมากพี่
โห เสียงมาเต็มมากเลยอะ
ใช่แล้ว เสียงหน่อยน่ากลัว
ก็ดูไม่มีอะไรนี่เนาะ ฮอลลีวูด ธรรมดา
ไม่มีอะไรเลยพี่ เชื่อหนู หลังจากนี้อะพี่
มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว
ครับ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  น่ากลัวไหมไม่เนาะ
อุ้ยธรรมดามากบอกเลย ธรรมดาธรรมดา
เจ๊ เจ๊
วันวันนี้พี่ริต้าจะไม่กรีดนะคะทุกคน
เดี๋ยวดิ <laughs> โอเคโอเค เอ่อพี่ไปเลือกที่นั่งก่อนเลยก็ได้ฮะให้ เอฟ ซี พี่เลือกที่นั่งเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดเครื่องฮะ
เลือกที่นั่งตรงไหนอะตรงไหนก็ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวตรงเนี้ยนั่งตรงไหนก็ได้เลยพี่เดี๋ยวไปเปิดเครื่องแป๊บ
เรามองไม่เห็นตัวตัวเองเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นพี่รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
พี่ริต้าอยู่นั่งนั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วหรือเปล่า
นั่งแล้ว นั่งอยู่ด้านหลังพี่ เอ้าเข้ามา
โอ้ยโอ้ยพี่อยู่ข้างหน้าสุดเลยอะโอ้โหทำไมเราต้องมาอยู่ข้างหน้าสุดด้วย จะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีอะไรเหรอ แล้วพี่อยู่ข้างหน้าสุดอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหใครใช้ให้มาอยู่ข้างหน้าสุดวะเนี่ย โอ้ my god เรานี่ก็เลือกที่นั่งนะ มันจะมีอะไรจะแห่มาไหมอะ
ไม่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 มีไม่มีพี่อย่าเลยพี่อย่ากลัวตรงนี้ไม่ไม่มีอะไร
ดูเสียงหัวเราะแล้วไม่น่ารอดนะคะทุกคน
ชิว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 จริงชิวจริงๆไม่มีอะไร
โอ้ยนอดอ เฮ้ยเห็นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน โอ้แล้วทำไมพี่ พี่มานั่งอยู่ข้างหน้าคนเดียวอะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยพี่สามารถย้าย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 ที่นั่งได้ อุ้ยพี่สามารถย้ายที่นั่งได้ ตอนนี้พี่พี่
พี่ระวังมันตก
พี่มองไม่เห็นชื่อใครเลยนะ อุ้ยพี่ตกเหรออุ้ยพี่กลัวตกเฮ้ยพี่ตกไปไปตกยาตายียาตกนะอ๋อนี่ไงนั่งได้แล้ว
พี่อยู่ไหน
พี่ไม่รู้อยู่ไหนพี่
ตามหาพี่อ๋ออยู่อยู่ข้างหน้าหนูเนี่ยแหละอ่ะ
<laughs> สว่างเลย
ฮัลโหล
เออหวัดดี โอ้ไม่นะ
เฮ้ยมันเร็วแล้วตายแล้วตกแล้วเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่
เราจะตกไหมไม่ตกใช่ไหม
หนูเคยตกอยู่ครั้งหนึ่งอะพี่อ้าวตกแล้ว
จริงเหรอ
หนูตามหลังรถอยู่นะพี่
อ้าวจริงเหรอแล้วพี่นั่งอยู่กับใครอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะพี่นั่งอยู่กับผีอ่ะ
ไม่รู้ พี่หนูไล่ตามหลังอยู่
เฮ้ยแล้วหนูตกได้ไงอ่ะขนาดพี่ยังตกไม่ได้เลย
เรียบร้อย ไม่รู้ว่าเมื่อกี้รถมันแรงพี่มันอยู่ช่วงรถแรงพอเออ
เหรอ
<laughs> ใช่แล้วครับ อะไรแล้วตามทันแล้วพี่พี่ออกมาก็ได้แล้วพี่เดี๋ยวจมน้ำบุ๋งบุ๋งบุ๋งตายนะพี่ พี่ขึ้นมาแล้ว
ไปไหนไปไหนไป
ไปเลย
ไปทางไหนนะ
โอเคครับผม ตรงตรงเลยฮะชิดชิดขวาชิดขวา
มองไม่เห็นอ๋อเห็นปีกแล้วปีกเด่นมากไป
ปีกพลาสติก
อึ๊บ
ฮึบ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 
อ่ะไป
เอ้ยเกือบตกนะพี่มา มาพี่ตามหนูหนูจะปลดปล่อยแมงมุมให้พี่ได้เห็น go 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 go
เอ้ย ปลดปล่อยแมงมุม
ตามปีกหนูมานะพี่
ค่ะ เอฟ ซี ตามมาด้วยตามมาหลอกหลอนด้วยกัน
พี่จับตาดูตรงนี้เอาไว้นะพี่
แล้วเราจะไม่ตายเหรอ
จะมี ตายดิ
แล้วเราก็วิ่งหนี ไปไหนอะ แต่หนีหนีหนี พี่ไม่รู้ ไปตรงไหนอะ
ไม่อยู่หน้าหนูเลยอะพี่
เฮ้ยพี่อยู่ไหนไม่รู้อะ
พี่พี่ระวังแมงมุมไปหาพี่แล้ว
พี่ไม่รู้อยู่ไหนอะบอกตรง
เอ้าเดี๋ยวหนูไปตามพี่ดีกว่าไปดูสิ
เฮ้ยแต่พี่อยู่กับผู้ชาย
เว้ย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  หนูว่าพี่น่าจะอยู่แถวๆตรงนั้นแน่เลยอะ
แมงมุมมันมาแล้วแต่ว่าพี่แต่ว่ามันมันมันหยุดไปก่อนอะ เรียบร้อย โดน
โอเคพี่พี่หนูมารับพี่แล้วพี่
โอเคไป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 
พี่ตามหนูก่อน go go go
ไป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 ดิไปเอาอยู่ไหน
ทางที่แมง
หนูเดินไปเลย
ตรงที่ออกมาไฟฉาย ชิวๆพี่เหมือนไม่น่ากลัวเท่าไหร่ มามามา go go
แล้วแมงมุมมันไปไหนแล้วอ่ะ
มันมันก็อยู่แถวๆนี้แหละพี่มันก็หลบไปหลบมาอย่างเงี้ยแหละพี่ไม่ต้องกลัวหรอก
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
เอ้ย ให้พี่ขยับมามาให้พี่ขยับมา เอา
เอออ่ะเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
พี่ไป เอ้ยพี่พี่พี่
หาทางออก
พี่มานี่พี่มานี่เลย
ไปไปไป
มีเอฟ ซี พี่เขาจุดคบเพลิงแล้ว
โอเคโอเค
เอ้ยจุดน้ำมันสิ
ไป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 
go go พี่ go go ไปต่อไปนะคะผม อันนี้ก็ต้องดันเครื่องปริ้นมาก่อนตรงนี้แล้วก็ค่อยเปิดตรงนี้ แล้วพี่ก็
เดี๋ยวพี่ก็กรีด
โดด
อยู่ไหนนะโอเค
ตรงนี้ตรงนี้เครื่อง
ไปไหนอะ
เครื่องปริ้นตรงนี้อ่ะพี่เห็นปะเนี่ย
อ๋อไอไอตรง
อุ้ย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 
อะไร
เปล่าไม่มีอะไรพี่ตกใจเฉย
แล้วพี่จะขึ้นยังไงอะ
แต่เครื่อง พี่กระโดดขึ้นเลยไม่ต้องกลัวพี่เดี๋ยวจะบั๊กอีกไหมเนี่ย
เออเออเออ
พี่คานพี่คานพี่คานนี่ถูกต้องถูกต้องพี่
มันไม่ได้เออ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 กระโดดไปเรื่อยๆเฮ้ยต้องต้องต้องมีคนดันแล้วแหละ
เก่งมาก
เหมือนพี่แบบ
หนูเนี่ยแหละดัน
อืมเหมือนพี่บั๊กแบบลงไปอะลงไปข้างใต้อะ
เดี๋ยวบั๊กอะไรคะเนี่ยเฮ้ยพี่พี่หนูบั๊กอะพี่หนูบั๊ก
<laughs> มาได้ไหม
สวยแล้วพี่ตัวหนูติดกับท่อเอาได้ได้ได้
ตุดติดกับท่อ
เป็นผีช่องแอร์พี่
อันนี้คือต้องตรงไปใช่ไหมคะ
โอเคพี่ ตรงๆเลยค่ะพี่
เย่เย่ออกมาได้แล้ว ออกมาได้ยัง
กำลังกำลังไปครับผม
ทุกคนแลดูเดือดแบบเดินช้ามาก
อึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้
ไป ทำไมอ๋อ อ๋อ อ่ะคานลงไปเลยค่ะพี่คานเลยคานเลย
โอเค
คานทางไหนนะลืมไปเอาคานทางนี้คานทางนี้ คานตรงนี้ปะ สงสัยแล้วอ่ะตรงนี้ตรงนี้พี่ถูกแล้ว แล้วก็เดินไปนะคะพี่
โอเค
พี่ก็จะเจอกับหมอฟันเอ้ยใช่ปะเออ
ฮะ
เดินไปเลย
ว้าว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 ไปไหนอะไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน
มันจะมี
อาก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 า วิ่ง
เจอปล่อยลงมาพี่
วิ่งแบบพี่ตูน กระโดดลงอ้า
พี่พี่ลงมา เกือบเกือบตายเกือบตาย
เสียงมันใกล้มากเลยเสียงมันใกล้มากอันนี้คือหมอฟันมันกำลังเดินตามลงมาเหรอ
นะมันมันไม่รู้หายไปไหน เห็นมันไต่ลงมาอยู่แล้วมันหายไปไหนไม่รู้พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่ลงมาได้แล้ว
ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วพี่เปิดประตูเลยครับประตูที่น่ารักอันนั้นเปิดเลยครับผมเก้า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 เลขสวยนะพี่
อ่ะ <laughs>
สนุกไหม
สนุกดีค่ะ
ครับผม
ไปไหนต่ออ่ะ
พี่ก็อุ้ยตรงนี้มันจะมืดหน่อยนะพี่ ถือไฟแช็กก็ดีนะมันจะมีผีอีกตัวหนึ่งพี่ไม่ต้องกลัว
กลัวมากค่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกนอกจากให้เราวับเกิดใหม่คือตายนั่นเอง โอเคหนูรู้สึกว่ามันจะมีอะไรสูงสูง ตรงนั้นเหรอ
อุ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เออ ไปไปไปละพี่ไปไปละ
มา
เดินเล่นไหมเดินเล่น
ไปไปไปทางออกดีกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
<laughs> ไปทางออกเลยดีกว่า
รู้สึกว่าจะมาทางนี้นะพี่ มามามา
โอเค
เล่นชิงช้า เล่นหมาหมุนไหม
โอ้ยไม่น่าจะใช่อารมณ์ตอนนี้ อุ้ยเสียงเพลง
ฮะเสียงเพลงอะไร
เอาไม่ได้ยินเสียงเพลงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเราอยู่
เออฮะฮะ
โอเคโอเคไป
<laughs> พี่ทำหนูตกใจ
ตรงนี้มีผีเลยไหมอะ
โอเคหนูเปิด ไม่ไม่มันจะเดินไปเดินมาแถวนี้อะพี่ไม่รู้จะโผล่มาตอนไหนเหมือนกัน
เราแล้วเราจะไปไหนอะ
เอ้ย เฮ้ยหนูบั๊กว่ะพี่โหตายแล้วยากแล้วเนี่ย เราต้องเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งพี่มันจะมีบ้านอยู่เราต้องไปเปิดเปิดที่เปิดอะไรนะมันต้องเปิดสวิตช์อะไรสักอย่างสองอันอะพี่ เดินอะไรเดินอะไรพี่ พี่พี่หนูบั๊กว่ะ
พี่พี่ไปไหนก็ไม่รู้อะ
เรียบร้อยโดนฟาดอะทีหนึ่ง
อ๋อโดนเหมือนพี่โดนเหมือนพี่ปะเมื่อกี้
พี่อยู่ไหนเนี่ยหาพี่ไม่เจอ
ไม่รู้พี่พี่หันเมื่อกี้เหมือนแบบพี่โดนฟาดแล้วพี่ก็มาอยู่จุดเกิดอะ
จุดเกิดไหนพี่หนูก็อยู่จุดเกิดกับ เอฟ ซี พี่คนนึงอะ
อุ้ยตอนตอนนี้พี่มากับ เอฟ ซี อีกคนนึงอะ น่าจะไอด้า
เอ้า โอเคโอเคเดี๋ยวหนูตามไปนะพี่
โอเคโอเคค่ะ พี่ผ่านมาหมุนมาแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงน้ำอะไรก็ไม่รู้
น้ำอ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปฮะ
เหมือนอยู่ตรงคลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ผีผีมันเหมือนตามหลังพี่เลยอะใช่ปะ
หรอ
ใช่ไหม
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้แต่ว่าเมื่อกี้คือแบบอยู่ดีๆพี่ก็วาบลงไปเฮ้ยพี่เจอผีแล้วพี่เจอผีแล้ว
ใช่ไหม พี่เจอ
เจอผีแล้วแต่ไม่รู้ทำไง
เจออะไร หนีวิ่งหนี
ต้องวิ่งใช่ไหม
ไปไป วิ่ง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 
วิ่ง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 แล้ววิ่งไปไหนอะ
ไปพี่ วิ่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งวิ่งไปเลยพี่ตรงเลยตรงเลยตีตรงเลยหนูเห็น
ตรงนะตรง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  เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันหายไปแล้วอะ
เอาแล้วเอาแล้ว เออพี่ระวังด้วยนะ
พี่มากับ เอฟซีอีกคนหนึ่งไอด้าเขาหายไปแล้วอ่ะ
เอ้าไป เอ้าเฮ้ยผีอยู่ตรงไหนอะหนูหาผีไม่เจอแล้วอะ
พี่ก็ไม่รู้ เจอแต่น้องเนี่ย น้องไหนก็ไม่รู้ พี่ริต้านี่ <laughs> แต่ว่าตอนนี้น้อง เอฟ ซี หายไปแล้วอ่ะ
เห็นถ้าเกิดตาเห็นตาเขียวๆพี่วิ่งแล้วนะพี่วิ่งหนีเลย ป่าลาบป่าลาบ
ตอนนี้หลงกับพี่ริต้าใช่
ระวัง
เฮ้ยเจอเจอเจอกันแล้วใช่ไหม นั่นไงไปไปไป
go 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 go
โอเคโอเคโอเค
ระวัง ประตูได้มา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  มามาพี่ เหมือนจะมีคน เอฟ ซี พี่เปิดประตูได้ละ
โอ เค
go go go
สุดยอดมากไอด้าน้องรัก <laughs>
เอฟ ซี พี่เอเดอร์แบก
ใช่ไป
มันก็จะอยู่ตรงนู้นใช่ต้องปิดไฟก่อนถึงจะเข้าไปได้อ่ะฮะปิดไฟหนึ่งพี่อึ๊บ
เฮ้ยปิดไฟแล้วจะมีอะไรไหมอะ
ปิดไฟ สองพี่ไม่ต้องกลัวพี่
เสียง เฮ้ยมันมืดมากเลยอะพี่สามารถ พี่จุดไฟในมือได้ไหมอะ
ไปเลยไปเลย พี่เออ พี่ระวังนะ พี่พี่พี่ เอฟ ซี พี่ตายแล้วอะ
จริงเหรอ ไอด้าตายโอ้โห ใครตายไม่ตายไอด้าตายจบเลย เฮ้ยทำไมเขาตายกันทีละคนแล้วอะ
พี่ระวังพี่ออกมาก่อนเหมือนมันต้องหยิบอะไรสักอย่าง
คือตายกันทีละคนแล้วอะเฮ้ยเราตายแล้วเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ทำไมตายอะ
ไม่รู้ดูโดนจูดี้ค่ะไอตัวที่มันเกาะอยู่มุมห้องอะโอเค
<laughs> เราจะทำไงกับอีนี่ดี
แป๊บนึงนะ หนูอยากรู้มันเข้ามาได้หรือยังอะไอพี่พี่ต้องออกมาสิพี่ไม่รู้หนูได้กุญแจหรือยังอะหนูมองไม่เห็นอะ พี่พี่ออกมาหน่อยค่ะ
โอเคโอเคออกแล้ว
ลองลองมาลองมาเปิดประตูตรงนี้ดีกว่าพี่ พี่กดได้ไหมพี่กดได้ไหม
เฮ้ยได้แล้ว
โอเคตกใจมาโอเคเห็นพี่ละ พี่ทำหนูหัวใจหัวใจวายตายมามาพี่
อันนี้คือหาทางออกได้แล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วต้องทุบประตูแล้วฆ่าจูดี้ก่อน
ฆ่าจูดี้โอ้ยพี่ว่าจูดี้จะมาฆ่าเราก่อนนะ
ไม่ต้องกลัว
กลัว ไปไปไป
สำรวจไปก่อนพี่ชิวๆพี่ไม่มีอะไรมากมาย อันนี้มันต้องเหมือนกับว่าเอ้ยพี่อยู่ไหนน่ะ
อยู่นี่
อันนี้เหมือนต้องหาอะไรทุบนะพี่ตรงนั้นอะเฮ้ยพี่พี่มีเพื่อนพี่อยู่ตรงนั้นด้วยอะพี่อยู่ไหนน่ะ
พี่อยู่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวพามาหา นี่อยู่นี่พี่เดินมานี่พี่เดินมานี่ค่ะ
ตัวอะไร
พี่ดีพี่ดี นี่นี่นี่พี่เพื่อนพี่เนี่ยตัวตรงนั้นเอาหายไปแล้วเอาหายไปแล้วโหยพี่
เอ้า
อดเลย
เล่นอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
แล้วพี่เดิน พี่นำทางไปพี่นำทางไปเลยพี่นำเลยนำทางไปเลย
ไม่ นำอะไรไปเลย ให้ เอฟ ซี นำ
พี่ไปเลยพี่ไปเลย ตรงนั้นไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปเปิดเครื่องอะพี่พี่นำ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 ห้องสมุดต้องห้องสมุดพี่นำเลย พี่พี่พี่
ทำไมเราต้องไปห้องสมุดด้วยอ่ะ
เออน่ะมันมีของอยู่พี่พี่พี่หันหลังมา
มีของหรือมีผี
มีของมีของจริงๆพี่นำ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  พี่นำ
เฮ้ยไอด้าอยู่ไหนวะไอด้า เฮ้ยนี่ไงเนี่ยไอด้าด้าด้า
ไปนู่นเร็ว
go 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 daddy go go ไปไหน
ไป
ไอด้า ไอด้าเฮ้ย
มองไม่เห็นใครเลย
ไอด้า
ฉันลงมาคนเดียวเลย
ไอด้าไปเร็วไปเร็ว
อยู่ไหนกันเนี่ย
ลงมาแล้ว อุ้ย นี่มันตัวจูดี้เราจะต้องฆ่ามันนะคะทุกคน เราต้องทุบมัน
โอ้นี่แหละ
ทุบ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 
เย้
อันนี้พี่ทุบโดนไหมอะ
เสียงเหล็กป่ะพี่
เฮ้ยตายตายหรือยัง ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังยัง
ทุบต่อไปนะทุกคน โอ้ยเฮ้ยตายแล้วหรือเปล่ายังยัง
ยังยังพี่โอ้โหอีกอีกนะอีกยาวไกล
ยาวไกล เอ้ยเมื่อไหร่จะตายเนี่ย ตอนนี้นิ้วนิ้วจะล็อกแล้วนะคะ
ทำไมฉันต้องมาเปิด
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วปะ
โอ้ย น่าจะใช่แล้วพี่โอเคนั่นหาประตูทาง
โอ้ย บ้านเพลิงสงบแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่อะไม่ใช่
ไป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 เฮ้ย
ไม่ตายไม่ตาย
นั่นมันผีจูดี้ นั่นมันผีจูดี้หรือเปล่าทางออกทางไหนอะ
พี่มันยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
เออใช่ปะเมื่อกี้พี่ยังเห็นมันอยู่เลยอะ
ตายยัง หายไปไหนละ
เออแต่มันหายไปแล้ว
อ่ะงงอะเนี่ยมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย
มันอาจจะบั๊กเราไปไหนอ๋อนี่ไงไอด้าไอด้าบอกให้มาทางนี้
โอเคโอเคอุ้ยอยู่ใกล้ประตูทางออกเลย
อ๋อ เรียบร้อย อ๋ออ๋ออ๋อค้อนออกก่อน ออกเย่เย่
ใจเย็นๆ
<laughs> ในที่สุดก็เสร็จสิ้นนะคะโอเค เสร็จสิ้นจบไปที่เรียบร้อยนะคะกับแมพจูดี้นั่นเองนะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าอยากให้พี่ริต้านะคะไปเล่นแมพอะไรนะคะพี่ริต้าก็จะไปเล่นแมพนั้นนะแล้วก็โอเคให้น้องไมค์ฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากกดติดตามช่อง BonyCatter Zi หน่อยนะคะ
โอเคค่ะนั้นก็งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย